วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะจากมูลนิธิยุวพัฒน์ในโครงการโรงเรียนคุณธรรม มาติดตามการดำเนินการกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ นายพิทักษ์สวนประเทศผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุและคณะครูให้การต้อนรับและรายงานการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุที่ผ่านมา คณะนิเทศอาสาประกอบด้วยประธานมูลนิธิ นิเทศอาสาและคณะผู้ติดตามได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนคุณธรรม เพื่อพัฒนาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นต่อไป ในนามของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุขอขอบคุณคณะที่ให้คำแนะนำและมานิเทศติดตามการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ